กลุ่มแม่สาผ้าทอ กลุ่มแม่สาผ้าทอของตำบลแม่สาเริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองค่ะ แล้วก็ เริ่มจากที่ว่ากลุ่มสตรีในหมู่บ้านถ้าว่างเว้นจากงาน งานโดยหลักของตำบลแม่สาเลยก็คือจะปลูกข้าวโพด พอ มีช่วงฤดูที่แบบเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วก็จะมาทำงานอาชีพเสริมก็คือการทอผ้า ซึ่งตั้งแต่มีกลุ่มผ้าทอที่ได้รับการส่งเสริมจากองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สาแล้วก็ศูนย์หม่อนไหมของจังหวัดน่านก็ได้รับไหมมาถักทอ เป็นผ้าคำเคิบ สิ้นป้อง สิ้นม่านของในตำบลนะคะ สินค้าที่ได้รับการส่งเสริมจากกรมหม่อนไหมจะเป็นเส้นเส้นไหมที่ได้รับการส่งเสริมมาด้วยงบประมาณแล้วก็เอามาทอเป็นผ้าคำเคิบของตำบล ซึ่งลายเนี่ยผู้ทอจะเป็นผู้ประดิษฐ์ ดัดแปลงจากผ้าของเมืองน่านของจังหวัดน่าน โดยลายนี่จะเป็น สิ้นป้อง สิ้นม่าน สิ้นคำเคิบที่เรารู้จักกันในของจังหวัด แล้วก็เอามาดัดแปลงใส่สีสันของเส้นไหมเพื่อผสมผสานให้ออกมาดูสวยงาม อยากจะเชิญชวนผู้ที่สนใจสินค้าผ้าไหมของกลุ่มตำบลแม่สาอำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สาและกรมหม่อนไหมของศูนย์หม่อนไหมจังหวัดน่านนะคะ สินค้าที่กลุ่มสตรีของเราทำขึ้นจะเป็น สิ้นพญาคำเคิบ สิ้นคำเคิบ สิ้นป้อง สิ้นม่านของจังหวัดน่านนะคะถ้าผู้ที่สนใจสามารถเข้ามาเยี่ยมชม มาเที่ยวชมดูสินค้าได้ที่บ้านวังยาวหมู่เจ็ด ตำบลแม่สา อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน ซึ่งสินค้าที่เราทำนี้ จะเป็นสินค้า ที่เป็นของกลุ่มโอท็อปของตำบลแม่สาค่ะ